สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย นี่พี่อ่ะ พี่เป็นคนตีหนูก่อน ไม่เรานั่นแหละตีพี่ หยุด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 วันนี้พ่อมีเรื่องจะมาบอก ว่าไงคะพ่อ ว่าไงครับ พ่อมีอะไรหรือเปล่า วันนี้พ่อกับแม่จะไม่อยู่บ้านนะ ให้พวกเราอยู่บ้านกันสองคน ฮะ จะให้พวกผมอยู่บ้านกันสองคนแล้วพ่อกับแม่จะไปไหนเหรอครับ ไปหาขับรถเล่นนะลูก ไปเที่ยวเขาได้แหละ อะไรเนี่ย ถ้าเกิดพ่อกับแม่ไม่อยู่ก็จะไม่มีคนมาคอยห้ามเราอะดิ ก็นั่นสิ ทำไมอะไม่เอาอะอยากให้พ่อกับแม่อยู่ ไม่ให้ไป แต่พ่อกับแม่ต้องไป พ่อกับแม่อยากแบบอยากไปใช้ชีวิตไม่มีลูกบ้างเงี้ย ไม่เอาสิ ไปละแล้วกลับมาบ้านต้องอยู่แบบนี้เหมือนเดิมเข้าใจไหม จะกินอะไรก็กิน พ่อกับแม่ทิ้งเงินไว้ให้คนละสองพันครับค่ะ อย่าไปนานนะรีบกลับมาล่ะ ถ้าเกิดไม่กลับมาบ้านเละเทะแน่ รู้แล้วนะรู้แล้วนะโอ้เกือบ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 ตาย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 ขับรถเป็นไม่หนีคน ขับเป็นครับตื่นเต้นนิดหน่อย เชอะจะไปไหนก็ไปเลยน้องอะไรไป จะไปไหนก็ไป พี่จะขึ้นข้างบน เฮ้ย ห้องหนูอยู่ข้างบนห้องพี่อยู่ข้างล่างไม่ใช่หรอ จะไปไหนอะ เอ้าก็ไปห้องไง อะไรเนี่ย อะไรของมันนี่ ชีวิตจนๆอย่างเฮา อยู่กับน้องนี่แม่งโคตรน่าเบื่อเลยโคตรของโคตรน่าเบื่อเลยนี่ เฮ้ย ปั่นจักรยานเล่นดีกว่า โอ้ย ยกล้อยกล้อยกล้อโชลี่นี่นี่สเต็ปการยกล้อฮะ นี่เน่ยกล้อไปเลยนี่ อะไรเนี่ยต้องขึ้นไปทำอะไรที่ห้องเราแน่เลยอ่ะ พี่ก็ชอบเป็นอย่างนี้แหละ นี่พี่อยู่ไหนขึ้นไปทำอะไรที่ห้องหนูอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ขึ้นนะเว้ยมาหามากล่าวหาฉันอย่างนี้ได้ไง แหมพี่นั่นแหละขึ้น นี่แน่นี่ อะไรเนี่ยมาแย่งพี่เล่น ไม่ได้แย่งเล่น อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าแย่งเล่นสักหน่อยย้อยเพราะอันนี้เป็นเป็นจักรยานของหนูอยู่แล้วไงวาย น้อย อย่ามากวนทวีนฉันนะ เดินต่อยครั้งที่แล้วยังไม่พอหรือยังไงยังไม่พอต้องการอะไรอีกฮะเย้ กอดเย้ เวะ นาทุเรศอย่ามา เกาะไอ้ยอย่ามากอดฉัน ถ้างั้นก็ต่างคนต่างอยู่แบ่งเขตกัน เขตครึ่งหนึ่งนี่ เขตเนี่ยมันเป็นเขตประตูพอดีใช่ไหมเขตครึ่งหนึ่งของพี่ นี่จากเสาไฟตรงนี้นี่ มีเอาอะไม่แบ่ง มันเป็นของที่แม่เราที่แม่นี้ให้นะ เป็นบ้านของพวกเราสองคน เรามีสิทธิ์หรือว่าไม่มีสิทธิ์ก็ได้ จะเดินตรงไหนก็ได้ เป็นสิทธิ์ของเรา เฮ้ยยังจะมาทำหน้าทะเลนใส่ฉันอีก ทะเลนตรงไหนหน้าฉันก็เป็นอย่างนี้ปกติอยู่แล้วแหละ น้อยนี่แน่นี่แน่ตุ้ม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 นี่แน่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 โอ้ยเอ้ยนี่แน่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 อ้าย ยายเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมตาพี่เขียวอย่างนั้นน่ะทำไมตาเราม่วงขนาดนั้นล่ะ หนูจะฟ้องแม่แน่ว่าน้องทำพี่ทำนั่นแหละ พี่จะไปฟ้องแม่หนูจะไปฟ้องแม่ เฮ้ยรอแม่กลับมาก่อนนะพี่จะฟ้องแม่ให้แหลกเลยจะเอาอีกดอกใช่ไหม เออมีเอาแล้วระบมแบบแม่งต่อยโคตรแรงเลยเป็นเป็นนักมวยที่ไหนมาเนี่ย แหมแค่นี้ก็ใช้มันไม่เป็นผู้ชายภาษาเลยเนี่ย หืมเค้กที่ผู้คุณพาผมไปกินน่ะอร่อยมากเลยอ่ะหอมหวานไม่เคยเจอเค้กที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยใช่ไหมล่ะคะฉันบอกแล้วให้มาตั้งแต่ทีที่แล้วก็ไม่มา ผมไม่รู้เนาะ ถ้ารู้ก็จะพามาอยู่ดอก จ้าเป็นไงหมูกระทะอร่อยไหมอร่อยมากเลยอ่ะร้านนั้นอ่ะผมชอบ น้อยพี่นั่นแหละจะฟังแม่ เออเด็กๆพ่อกับแม่กลับมาแล้วจ้ะแม่คะ พี่เขาชกแม่หนูน้องเขาต่อยผม เออ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย